เดี๋ยวต้องออกไปที่ เลเน่แล้วก็หาดนะครับ คืนนี้เป็นคืนที่ 9 คืนวันที่ 9 มีนาคม นะก็มาอยู่นี่ได้ 3 คืนแล้วครับ โอ้สภาพเหนื่อยมาก ไม่ค่อยนอนเมื่อคืนก็ 3-4 ชั่วโมงเพิ่งได้นอนไปเอง แต่โอเคโหสนุกมากนะครับเป็นการ ก็เรียกว่ารื้อฟื้น passion ในการถ่ายภาพมา แบบเต็มที่เลยนะครับทำให้แต่ละครั้งแต่ละครั้งที่ตื่นมานี่อยากจะรีบมาดูมุมถ่ายภาพ ดูข้อมูลแล้วก็วางแผนในการถ่ายภาพแสงเหนือแต่ละคืนแต่ละคืน ถือเป็นการกลับมาถ่ายภาพที่มีความสุขมากๆนะครับ ก็อยากให้ได้มีภาพที่สวยกลับไปฝากเพื่อนๆกัน เก็บของก่อน เดี๋ยววันนี้ตื่นสายแล้วเนี่ย เกือบเที่ยงนะครับ
ผมกลับมาโลโฟเทนนอร์เวย์อีกครั้งในรอบหลายปี โดยตั้งใจที่จะถ่ายภาพให้ดีขึ้น เป็นเวลาเกือบปีแล้วที่ไม่ได้ออกเดินทาง ผมคิดเสมอว่าเมื่อเวลามาถึง ผมจะเต็มที่กับทุกๆสิ่งที่ทำให้ผมมีความสุข และการถ่ายภาพคือหนึ่งในนั้น ผมจริงจังกับการถ่ายภาพ และผมจริงจังกับการเลือกอุปกรณ์ถ่ายภาพเสมอมา location เดิมแต่บรรยากาศผู้คนแตกต่างออกไป รวมถึงกล้องในมือ Nikon Z8 เป็นสิ่งที่คุ้นเคยแต่พัฒนาออกไปอย่างก้าวกระโดด Z8 ได้รวมเทคโนโลยีที่ดีที่สุดเพื่อให้ประสบการณ์ที่น่าประทับใจแก่ช่างภาพทุกคน กล้อง Z8 เหนือกว่ากล้อง Z7 พอสมควร โดยเฉพาะการออกแบบกล้อง ปุ่ม การควบคุมให้ตอบสนองอย่างฉับไว มี e-shutter จอแสดงภาพแนวตั้งแนวนอน ปุ่มเรืองแสง เซ็นเซอร์ shield การถ่ายภาพกลางคืนในโหมด Starlight เรียกได้ว่าดึงขุมพลังจากกล้องเรือธง C9 มาใส่ไว้ใน body ที่มีขนาดเล็ก แน่นกระชับมือได้อย่างน่าทึ่งจริงๆ ปะเย็นนี้จะพาเพื่อนๆไปเดินเล่นบนเขา ลุ้นแสงเหนือบนนั้นกัน การได้ออกไปผจญภัยกับเพื่อนๆ เป็นอีกหนึ่งความสนุกได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆร่วมกัน ผมได้พาตัวเองไปยังที่ที่ไม่เคยไป ได้ถ่ายภาพในมุมที่แตกต่างออกไปจากเดิม เป็นการท้าทายขีดจำกัดของตนเอง ให้สู้ให้พยายาม ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ ยิ่งได้มายาก ยิ่งมีเสน่ห์และน่าประทับใจ
นั่นครับนั่นคือจุดถ่ายภาพเรา โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
Z8 เพื่อนร่วมเดินทาง เป็นกล้องระดับมืออาชีพ ที่ทำให้ผมเชื่อมั่นว่า ในทุกๆความสวยงามแบบดิบๆ ท่ามกลางสภาพอากาศที่เลวร้ายของประเทศนอร์เวย์ ผมจะสามารถบันทึกภาพได้ดั่งใจ และได้ภาพคุณภาพสูงที่สุดที่กล้องทันสมัยที่สุดตัวหนึ่งจะให้ได้
โอ้ยนี่หนาวมากครับตรงนี้ติดน่าจะมี-7 -8ได้มั้งวันนี้ ก็ดูเนี่ย เป็นน้ำแข็งแล้วอ่ะ เก็บกระเป๋าก่อนนะครับ เอาเวน้ำขึ้น
แล้ววันนี้ มาถ่ายรูปน้ำขึ้น เดี๋ยวต้องขี่หลังกันไปนะครับตอนนี้ นี่นะครับไปแล้วครับคนแรก
สนุกจังเลยขอบคุณครับ อยู่บนสะพานหำน้อย เกือบตี 2แล้วครับแสงมาแป๊บเดียวแล้วก็หายหุบไปหายอยู่แป๊บเดียว สักหน่อยคงได้ไปนอนละ หนาวมากเลยครับรู้สึกว่าใส่เสื้อผ้า7ชั้นแต่เอาไม่อยู่เลยบนสะพานก็มีเพื่อนๆกันอยู่ประมาณ 5-6 คนนะครับ นี่คือพีท ไปกันไหม ไปนอนแล้วครับไม่ไหวละ น่าจะ Let's call it a day นะครับพอแค่นี้รักษาสุขภาพไว้ก่อนนี่เพิ่งผ่านมาครึ่งทริปเอง พอแล้ว
ชีวิตขับเคลื่อนด้วยประสบการณ์ที่ดีและไม่ดี บางครั้งการเดินทางไม่ราบเรียบ มีผิดหวัง มีทุกข์ มีสุข แต่นั่นแหละที่ทำให้ชีวิตเรามีความหมาย มีบทเรียน และมีเรื่องราวให้น่าจดจำ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการถ่ายภาพนะครับ